วันนี้มาบิ๊กซีค่ะ ไป ไปรับแม่มา ก็เลย เลยมา พาเด็กมาดูกระเป๋านักเรียนใหม่ด้วย เฟียส
มาเดิน แม่ออกไป
ดึงไปคันเดียว ฮึบ ฮึบ รองเท้าหลุดไปแล้ว แกมาซื้ออะไร
อาปานักเรียน
ตอนนั้นเรียนอุ้ยแพงอยู่นะเมื่อกี้ราคาพอกับ ดี ไอ วาย เลยเมื่อกี้
ไปเลย ไปเลย
เดี๋ยวหันมาดิ
ฮะ
อะไรนะ
ไอ้นี่มีของเล่นด้วย
ของเด็ก
ฮะ
ของเด็กอ่อนเนี่ย
อะไรอ่ะ
อุปกรณ์เด็กอ่อนเนี่ยแม่นกไปไหนแล้ว แม่นกไปไหนแล้ว อ่า อ่า เฮ้ยอย่าจับ ไปพอแค่พอแค่กับแม่นกหายอ่ะเฟียส นั่งลงอย่าหล่น นั่งลง เนี่ยพ่อแค่จะแล้วแต่แม่นกไปไหนแล้ว
ไปนะ
กระเป๋านักเรียนค่อนข้างราคาแพงอยู่นะเพราะเป็นลิขสิทธิ์พวกการ์ตูนปะ แต่อนุบาลไม่จำเป็นต้องแพงขนาดนั้นก็ได้ไหมเอาไงดีเนี่ยไปหาดูที่อื่น หรือสั่งในเน็ตต่อไป เอาไงจะได้ขายส่งให้ป้าเหมียวดู ดูของเล่น มันเป็นสีอ่อนหรือเปล่าดูใบอื่น อ๋อมันเป็นสีอ่อนแต่ถ้าเนี้ยมันจะสีเข้ม
อันเนี้ยไอ้ข้างในนี่ไง ข้างในเท่าไหร่
ข้างในอะไรโอ้คิตตี้น่าเท่ากันมั้ง สิบสองนิ้วอันนี้อ่ะเท่าสิบสอง
อันเนี้ยอันเนี้ยอันเนี้ยเล็ก
เฮ้ยมันลงมาดูแล้วแม่
อันเนี้ยเล็กอันนี้เล็ก
ไงคิตตี้ ว้า
ไอ้ไอ้มัน
อุ้ยหนูเอา
อ๋อนี่มันอยู่บนนี้
อันนี้หนูเอา
ไม่เอาไม่เอาของคนอื่นเขา
นี่ไงเพียคิตตี้ คิตตี้
กี่บาทอันเนี้ย
เฮ้ยเปิดทำไมอ่ะ
นี่กี่บาท ดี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 ค่ะให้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 เดี๋ยวดูสิ หันหลังหันหลังหันหลังอ๋อสวยไหม
ใส่ได้แหละ ถ้าใส่ไม่ได้ก็ต้องใช้อยู่ดีแหละซื้อแล้วถ้าซื้อนะ ไปทำท่าทำท่า แอบสะพายของใครด้วยเฟียสดูดินี่เฟียส
นี่สะพายกระเป๋าไปแล้วนี่
นี่ อ่าฮ่า
นี่นี่นี่
เอาใบนี้ใช่ไหม รู้ไหมเขาเรียกว่าอะไร
เออที่มันเป็นนังเงือกเหรอ
แอเรียลชื่อเรื่อง Little Mermaid จะชอบเลยอย่างเงี้ยเนี่ยไข่อะไรอ่ะใหญ่จัง
ใบเท่าไหร่อ่ะ
นี่นะเป็นไข่ไข่บาร์บี้สามสอง อืม หา ใจโกะไข่ช็อกมินิกิใช่ป่ะใช่เหรอ ไม่ใช่มั้งก็เด็กเห็นของเล่นและขนมเอาแล้วเอาแล้ว ฮึบ ฮึบ มันลงมาแล้วมันลงมาแล้ว โอ้ โอ้ เสียถูกใจสิ่งนี้ใช่ไหม โอ้ของมันเป็นโอ้ทำสวยจังของเล่น ไม่ใช่ขนม เลือกไม่ถูกแล้วใช่ไหม ใช่ไหม
อย่างนี้นี่
อะไรนี่คืออะไรกระดาษไม่เอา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 กระดาษไม่เอา
ขนมกระดาษไม่เอา
อากาศค่ะหนู
ไม่เอาหนูเอาอย่างอื่น
หนูเห็นไม่เคยเอาหนูอยาก
ไม่เอาหรอกหนูไม่กินกินอย่างอื่นเสียดายเนี่ยกินอย่างเงี้ย
มันต้องหมุนหมุนหมุนไปเออมันจะปูอะไรเนี้ย
ขนมอะไร
ขนมที่ชักผ้า
ขนมที่ซักผ้า
ชักผ้าไปแล้ว ชักผ้าเลย
จะเอาไหมเนี่ยจะเอาไหมเนี่ย จะเอามาที่ซักผ้าเนี่ยอย่างเดียวอย่างเดียว
ไม่ใช่คืออะไร ไม่รู้
เนี่ยเนี่ยน่าซื้อเอาไปต่อเป็นบ้าน
เรื่องไงบ้านข้างบน
เนี่ย แต่เหมือนข้างล่างมีแบบเดียวเลย อืม ทำไมหลานไม่ซื้อแบบนี้บ้างอะเนี่ย แต่มันมีแบบเดียวอ่ะรู้สึกมันสวยมาก บ้านน่ารักมาก อืมชงหวย ชิมิงคืน อืม แบบไม่อยากได้เองอ่ะ มันไม่มีอ่ะ เอาขนมเยอะมันเลือกไม่ถูกเหรอ เฮ้ยเต่าคืออะไรอ่ะ
กินมากเดี๋ยวไอนะกินมากเดี๋ยวไอนะ
ให้มาช็อกโกแลตนะเมื่อคืนซื้อไปฝากแล้วพ่อบอกว่าไม่ให้กิน ไหนได้ยัง
ช็อกโกแลตหกสิบ
เดี๋ยวหนีนะ ไข่ไม่เอานะไข่ที่นี่แพง
ขนม ขนม งั้นขนมไม่ต้องเอากินแล้วอ้วกแตกไม่เอาไป
วายแม่บอกว่าให้เอาขนมไม่เอาว่ากระดาษนะ
ไม่เอากระดาษไม่เอา
อยากได้
เดี๋ยวอ้วกแตก
ได้ ไม่อ้วกพ่ออันนี้บอกไม่ชอบ
อย่างเดียวนะ
ไปหลอกแม่นก เดี๋ยวเอาไปหลอกว่าเหมียวด้วย
กินแล้ว
เอ้ยยังกินไม่ได้จ่ายตังค์ก่อน
เปิดแล้วกิน
ไม่ได้จ่ายตังค์ก่อน
ว้าว
สดตรงนี้ดูมีน้อยแล้ว เลี้ยวไปดู มีอะไรกินโดนัท โดนัทน้ำตาลไงเพกินป่ะ เป็น
โอ้นี่คืออะไรนี่เรียกว่าอะไร
ไหนเขาเขียนว่าอะไรอะโวคาโดไทยพันยาว
กินแล้วดี
แต่กินไม่เป็นเคยกินแล้วมันมันมันแบบ อันเล็กสามชิ้นยี่สิบเจ็ด คุณค่ะ มันไปเหลืองเนี่ย
ไปเหลือง เอาไหมเนี่ยเออเอาไปอันเดียว
ใครกิน
ใครกินไอ้เพกินไหม
ไอเพมไม่กินไอเฟิร์สอะ
เออไอ้พวกได้กินไหมสีเนี่ย
มันจะแย่งไงบ้างไอเฟียสตวง
ก็มีดำสองนี่ไง
เออ
อย่าเด็กนะอย่าเด็กนะวาง
ห้ามอย่าเพิ่งกินนะ
กินไม่ได้เลยค่ะแบบนี้มั้ย
ว่าเราเอาอันนี้ไปลองดู เอาไปสักอันแล้วกัน
ไอ อี ไอ โอ
ฝากหน่อยนะคะห้ามทำพังนะคะ ไฟเหลืองมีอะไรให้ซื้อบ้างเนาะเดี๋ยวดูซิอันนี้คืออะไร โอ้โห ก็กินไม่ทันอันนี้อะไร ฮะ แตงเกียวอ๋อแตงเกียวไรเบอรี่ แม่จะเอาโครงไก่ไปกินเอออ่ะเข้ากล้องหน่อยสิอ่ะ <laughs> เรียกโครงไก่แบบ
ไม่จะ
เจอเนื้อคู่เหรอเอาดู ห้องน้ำเดินไกลมากโอ้ my god มีอยู่มุมเดียวมั้งเราอยู่มุมสุดนู่นเลยแล้วห้องน้ำอยู่มุมสุดนี่ มาหาก๋วยเตี๋ยวกิน จะพยายามพูดให้ดังขึ้นเพราะว่า เหมือนเสียงเข้าไปเปล่าเราไม่ได้เสียบไม้เสียบเลยเลยนะทุกคนถ้าถนนมันดัง รอกระเตี๋ยวมาส่งวาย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 จ้า โอ๊ย พอแล้วคาดว่าน่าจะไม่ได้ถ่ายอะไรนะคะเสียงดังมาก โอ้ เป็นบ๊ายบายดิ
ไปสวยๆเลยเนี่ยอาหารเย็น